สวัสดีครับ อยู่กับผมนะ PY CastGaming ครับผม เกมที่คุณรับชมอยู่ตอนนี้คือเกม Land of the Dead นะฮะ part ที่เก้ากันแล้วโหไวเหมือนโกหก โอเค หลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลบ้านะฮะ ลาก่อนนะ โรงพยาบาลบ้าลาก่อน ลาก่อนนะ แล้วต่อไปก็ม้าถุย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โห ดูกินน้ำแดง หกเลอะเทอะชิบหาย อ๋อ ไม่รู้จักเป็นผู้ใหญ่ไง กินยังไงก็ไม่รู้ เออ ไหนต่อ ทางนี้เหรอ เฮ้ย ไม้เบสบอล อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โห พัฒนา พ่นอ้วก พ่นอ้วก พ่นอ้วกเหรอ ดรอป ดรอป โอ้โห เลือดใหญ่ อ่า ไม้เบสบอลเหรอ ไม่ถนัดมือเอาซะเลย มีอะไรมั่ง โอเค ได้มาแล้ว เฮ้ย จะปิดอันนี้ โอเค เฮ้ย ล็อกเก็ตอีกอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เสียงอะไรวะ มัน ให้ไปทางไหน ทางนี้แล้วมั้ง ตุ๊บ เอ๊ะ อ๋อ อะไรอะ ช็อตกัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตก ตกใจ ไม่เลย โอ้ย ติดเชื้อ โอ้ย อ๋อ โอ้ย มีปืนแต่ทำไมไม่ใช้อ่ะ โห ลูกซองเป็นอะไรเหมือนเบามากเลย ลูกซองอะไรมาหมด โอเค โอ้ย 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 โอเค จะบอกตรงนี้ก็มีอ่ะ มันผีมันเยอะจังวะ โอ้โห กลับไปเอาเลือดใหญ่ได้ปะวะ อ๋อ ลองเกิดลองดูกลับไปได้ไหม กลับไปไม่ได้แล้วโหเลือดกล่องใหญ่เสียดายจุงเบย โอเค ไอ้นี่มันจะฟื้นไหมเนี่ย อืมล่าล่า อ๋อ ไฟล์หากุญแจที่โรงแรมวะ อ่าเราจะหา แล้วไหนว่าโรงแรม อ่า ในนี้เหรอ อ๋อ นี่ไง ดีนะที่มาหา โอเค โอเค ไปได้แล้ว ปิดไว้ก่อน นั่นไง นั่นไง ว่าแล้ว มีปืนอะไรอีก ระเบิดเหรอ เอาสิ ลองสักลูก ชิบหาย โอ้โห ระเบิดมันแรงมาก แรงมาก โอ้โห เสียวเนี่ย โอ้ย เฮ้ย หายละ ว่าจะไม่ใช้ปืนเยอะนะ เออ นี่ไงกระสุนเยอะ โอ้โห โห ดู ดู ฟินเลย ฟินเลย ดูหน้า ดูหน้า ฟินเลยสิครับ จอสี แม่งเอ้ย ห้องน้ำ อ่า มีเลือด เยี่ยม เราต้องสำรวจทุกห้อง ทุกมุม อะไรเนี่ย ช็อตกันเอาหม้อ ไอ้ยะ สีลุงด้วย แม่งโคตรเจ๋ง ไอ้ยะ มีสัญญาณไหมไม่มี นะฮะ มัน ทางนี้มันคือทางอ๋อเอาไป ถูกซอกทุกมุมก่อนเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกใจ ชิบหายเอ้ยเกือบเกือบ เฮ้ย ระเบิดไฟอย่างนี้แสดงว่า ไฟดีกว่าเว้ย แม่งเอ้ย ตกใจหมดเลย นี่ไงเดี๋ยวได้มาสี่อัน ไว้กินเวลาอยากเมานะฮะถุย โอ้ย ใส่จะต้องใช้ เออเออสิ โอ้ยโอ้ยโอ้ย สิอ๋อ กลายเป็นเสริมออปชั่นให้มันครับ ชิบหายแล้วกูจะเดินไปไงอะ เฮ้ย เจ เจ เสียงอะไรวะ โอ้เพิ่งเห็นเมืองนี้ครั้งแรก เราต้องกระโดดไปเหรอ ชึบ อ้าว โอเค Warehouse เหรอ โอ้โห เจอกัน part หน้าครับ ขอบคุณที่รับชมครับ บ๊ายบาย